ทดลองน้ำแข็งใน pop it
โอเค ที่น้องไอรินเอา pop it ใส่ช่อง freeze เพื่อจะทำน้ำแข็งใช่ไหมคะ เอาหยิบออกมาเลย แข็งหรือยัง
โอ้มัน
อ่ะแข็งแล้วใช่ไหมอ่ะโชว์เพื่อนๆดูสิแข็งยังอ่ะโชว์ดิโชว์เพื่อนๆดิแข็งแล้วเป็นก้อนเลยเอาไปกินอยู่ข้างในห้องลูกไปโอ้เป็นน้ำแข็งเลย ไหนดูสิคะไหนดู ไหนดู pop it เป็นน้ำแข็งยังไหนดูสิให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อยแล้วก็โอ้เป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ เพื่อนๆที่แช่ไว้เป็นน้ำแข็งแล้วเอาแกะเป็นก้อนดูสิเอาแกะเป็นก้อน
มันต้องกดกดกดนะคะ
อ๋อกดกดแล้วมากดตรงนี้มาเพื่อนๆจะได้เห็นด้วยไปไหนเพื่อนๆจะได้เห็นด้วยไหนกด
คุณยายเอาแก้วมาให้หน่อย
เออโอเคเอาแก้วอยู่นู่นไปโอ้เป็นก้อนน้ำแข็งเลยใช่ไหมคะเป็นก้อนน้ำแข็งเลย วางตรงนู้นละค่ะ วางตรงบนโต๊ะวางตรงบนโต๊ะนะคะทีนี้ก็แกะเป็นก้อนน้ำแข็งใส่แก้วเอาดูสิดูสิเพื่อนๆจะได้เห็นด้วยแกะดิโอ้เป็นก้อนน้ำแข็งเลยค่ะเพื่อนๆเป็นก้อนน้ำแข็งเลยค่ะ ว้าวไหนให้เพื่อนๆดูสิโชว์สิโอ้
โอ้ หมดเลยอ่ะ
หมดเลยเราต้องทำ pop it จากน้ำสุกเป็นน้ำแข็งเลย
<laughs>
เป็นน้ำแข็งเลยใช่ไหมโอเค
หนูชอบอะไรเยอะ
เออเยอะๆดูสิมันเป็นถาดน้ำแข็งเลย เป็นน้ำแข็งได้ใส่ลงไปเลยค่ะว้ายกี่ก้อนคะเยอะเลยใช่ไหมคะเป็นแถวเป็นแถวใช่ไหมคะโอ้เป็นแถวนะโชว์เพื่อนๆสิโชว์สิโชว์สิ
โอ
โอ้้
ว้าว
ว้าวได้ก้อนน้ำแข็งเต็มเกือบใส่แก้วเลยเป็นแถว
อุ้ยเหมือนเค้กแค่เลย
เออไหนดูสิโชว์เพื่อนสิ
เดี๋ยวให้ดูใหม่
เดี๋ยวให้ดูใหม่ด้วยเพื่อนดูใหม่ดูให้เพื่อนดูใหม่ดูดูไหนดูโอ้น้ำแข็งเป็นแท่งเลย
โอ้ยยินหนูมาก
น้ำแข็งเป็นแท่งเลยใส่เต็มแก้ว pop it หนึ่งอันได้น้ำแข็งเกือบเต็มแก้วได้เลย
เราจะมาก็มากินดูนะคะเอา
ไหนดูไหนดูสิโอ้หน่วยลิ้นกินกรอบเลยใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นก้อนน้ำแข็งเลยค่ะมาจากทำตัวนี้เป็นแผงอย่างนี้จะทำ pop it แต่ตรงนี้นะคะพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนอย่าลืมติดตามช่องหนูไอรินนะคะ
ติได้ให้หน่อยนะคะคุณจะใส่หมวกเท่มากเลยค่ะ
ค่ะ